สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผม Time Stone นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำทีมที่ผมใช้ในการผ่าน Ember ยากชั้นที่ สี่สิบสอง นะครับซึ่ง Ember ยากที่ สี่สิบสอง รอบนี้นะครับมันไม่ใช่ไอ้บอสตัวที่มันกวนๆ อาร์ เอ็น จี ซะหน่อยนะครับแต่ว่ามันคือบอส Bloodspike Helkid เป็นบอสที่เป็นร่างอัปเกรดของ Helkid นั่นเองครับเราไปดูโฉมหน้าทีมที่ผมใช้กันเลยนะครับ
仰せのままに。
สำหรับ buff นะครับก็จะเลือกเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับเราจะไม่เลือกเบอร์สี่เด็ดขาดครับเพราะว่าบอสมันจะเลือดมากขึ้น damage แรงขึ้นแล้วก็ speed เยอะขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นอะไรที่เยอะมากๆอ่ะทีนี้เราเข้าไปดูนะครับนี่คือทีมที่ผมใช้นะครับก็จะมีลิลลี่ลิเลียนิโฟเนลพัมแล้วก็เลแมรี่อ่ะทีนี้ก่อนจะดูไอเทมแบบเต็มๆนะเราดูไอเทมคร่าวๆกันก่อนลิลลี่นะครับผมก็จะใส่เป็นเซตประมาณนี้ผมจับ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองเต็มอ่ะทีนี้ลิเลียมนะครับก็อัพเต็มทุก skill ใส่เป็นไทเกอร์หยินอ่าต่อไปนินโฟเนลนะครับก็อัพ skill สามไว้เลเวลสามแล้วก็ทำเป็นสาย speed ใส่ประมาณนี้ทีนี้พลัมนะครับพลัมที่จริงของผมอ่ะมันเป็นเซต speed จ๋าเลยแต่ว่าผมทำเซตนี้เผื่อไว้ก็คือเซต Bloodbath นะครับเพื่อที่จะไว้เล่นชั้นต่อไปก็คือชั้นที่สี่สิบสามนะครับโอเคทีนี้ skill ผมอัพเต็มนะเต็มทุก skill เลยอ่ะตัวต่อไปนะครับเลแมรี่น้องใหม่นะครับน้องแกะแสน broken นะครับคือถ้ามีก็คือจะดีสำหรับคนดูมากครับใครที่ลังเลยังไม่เปิดนะครับเปิดนะครับโคตรโหดเลยอ่ะอัพเต็มทุก skill นะครับ status ตามนี้เลยทีนี้นะครับสำหรับคนที่บอกว่าอ้าวผมมีตัวเลแมรี่แต่ผมไม่มีวุ้นอัพ skill ให้เต็มหมด skill ผมเลเวลหนึ่งหนึ่งหนึ่งเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเพราะว่ามีเพื่อนผมใช้และก็ผ่านแล้วด้วยครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลยครับใส่ออฟตามผมเลยอ่าแค่นั้นจบครับต่อไปนะครับพลัมนะครับถ้าไม่อัพเต็มแบบผมได้ไหมได้ครับจะเป็นสี่ห้าห้าหรือจะเป็นหนึ่งสี่ห้าก็ได้อ่าหรือถ้าจะเป็นหนึ่ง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 ก็ได้ครับแต่ว่าเราอาจจะวน skill ไม่ทันคุณอาจจะใส่เจ็คการ์ดแล้ววนไม่ทันเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนเป็นมังกรถึงจะทำให้วน ulti ทันโอเคทีนี้ต่อไปนินฟอร์เนลนะครับก็บังคับอัพเอาไว้สักเลเวลสามนะครับก็คือ skill สาม ulti อะเอาไว้เลเวลสามพอจบใส่มังกรวนสองรอบลิเลียมนะครับอ่าถ้าอัพเป็นแบบนี้ก็คืออัพเต็มไปเลยจะดีมากเพราะยังไงมันตัวมันเก่งอะแต่ถ้าแบบไม่อัพได้ไหมได้ครับก็อัพ skill สามเต็ม skill สองไม่ต้องเต็ม skill หนึ่งไม่ต้องเต็มได้ก็เป็นหนึ่งหนึ่งห้าได้ต่อไปลิลลี่นะครับลิลลี่ก็คืออัพแค่หนึ่งได้ไหมได้ครับไม่ต้องอัพสองก็ได้ไม่ต้องอัพสามเลยครับเนี่ยอัพแค่หนึ่งก็ได้จบโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดู gameplay กันพอจบ gameplay แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูไอเทมเต็มของทีมนี้ทั้งหมดเลยครับว่าเขาใส่โมดูลอะไร shelf อะไรออฟยังไงบ้างโอเคครับไปดูกันเลย อ่า มันมีโอกาสแตกด้วยนะ แต่ว่า
少々
มันขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้น Helkid มันจะซัดตัว damage เราไหม ถ้าตัว damage เราตายก็คือต้องรีใหม่ แต่ว่าทีมนี้มันผ่านได้แน่นอนครับ ซึ่งผมลงมาหลายรอบแล้วก่อนจะมาอัดคลิปก็คือแบบลงให้ make sure แล้วว่าทีมนี้มันผ่านแน่นอน ใครจะไม่
喜ぶのです。
ใครจะไม่ใช้ทีมแบบผมก็ได้
あなたの罪が今
แต่ว่าถ้าทีมแบบผมมันการันตีผ่านชัวร์
浄化されます。私ならできるはず。
อ่า แต่บางคนอาจจะต้องรีหน่อย เพราะว่าถ้า skill ไม่เท่าผม อ่า แต่ผ่านแน่นอนครับทีมนี้
安らかに眠るのです。罪を許す祝福とともに。
มันขึ้นอยู่กับว่า บอสจะฆ่าตัว damage แล้วเปล่าบางทีบอสมันไปสะบัดแล้วโดนไอตัว damage เราอะมันโดน damage แรงมาก โอเค ถ้าเป็นแบบนี้ชนะแน่นอน
喜ぶのです。あなたの罪が今浄化されます。少しは役に立ったかな。
อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เลือดมันเหลือแค่นี้นะยังไงเลแมรี่มันเก็บให้ได้ครับ
申し訳ありません。
เรียบร้อยครับ
少々見苦しかったですね。
จบแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูไอเทม
次はもっときれいに片付けます。
ละเอียดแบบ ทั้งทีมเลยครับ ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ลิลลี่ตัวแรกกันนะครับ ก็ status ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ย โมดูลที่ผมใส่นะครับ ก็จะเป็น Swift Rush Bulwark แล้วก็ Swift Smile นะครับ อ่ะไส้ในครับประมาณนี้ ข้างหลังคือไม่โฟกัสนะ โอเคครับ ศักยภาพนะครับ ก็จะเป็น skill หนึ่งเต็ม skill สองเต็ม skill สามไม่ได้อัพนะครับ Shell นะครับ ผมใส่เป็น Jackal Guard นะครับ อ่า ก็ออฟตามนี้เลยครับ ตัวต่อไปนะครับนิมโฟเนลนะครับก็ status ประมาณนี้ครับ
私と話がしたいのですか？じゅっぷんだけ時間を取りましょう。
โมดูลนะครับ ที่ผมใส่ก็จะเป็น
それ以上は 無理です。
Swift Rush Curse แล้วก็ Swift Smile นะครับ อ่ะไส้ในประมาณนี้ ข้างหลังนะครับ ผมเน้นเป็นโบนัส เอช พี หมดเลยนะสามชิ้น เพราะว่าการที่นางจะกางโล่ได้แบบไอโล่ฟ้าเยอะๆครับ ต้องเป็น จาก Max เอช พี ตัวเองครับเพราะฉะนั้นใส่โบนัส เอช พี เยอะๆครับ โล่จะได้เยอะๆ ศักยภาพนะครับ อัพแค่ skill สามเอาไว้แค่เลเวลสามครับ จบเลย Shell นะครับ ผมใส่เป็น Codex of Magic หรือน้องมังกรดำนะครับ ก็ passive ตามนี้ ตัวต่อไปนะครับ ตัว damage ของเรานะครับลิเลียมนะครับก็
戦闘任務ならどんどん回してくれ。
status ประมาณนี้ครับ
全部任せな。
โมดูลนะครับ ผมใส่เป็นฟิลลี่คีนายแล้วก็ฟิลลี่เอทนะครับ status ประมาณนี้ ข้างใน ข้างหลังผมใส่เป็นคีแดมคีเลตแล้วก็คีแดมนะครับ อ่ะ ศักยภาพนะครับ อัพเต็มทุก skill ครับ ทีนี้ Shell นะครับ ผมใส่เป็นไทเกอร์หยินนะครับ ก็ passive ตามนี้ ตัวต่อไปนะครับ
私は誰にも負けない。
พลัมนะครับ ก็ status ประมาณนี้ โมดูลที่ผมใส่นะครับ ก็จะเป็น Swift Rush Bloodbath แล้วก็ Swift Smite นะครับ อ่านี่ครับ status นะครับ ของแต่ละชิ้น ข้างหลังผมใส่เป็น เอช พี ชิ้นหนึ่งแล้วก็ เอ ที ซี สองชิ้นนะครับ ศักยภาพนะครับ ก็อัพเต็มทุก skill ครับ Shell นะครับ ก็เป็น Jackal Guard นะครับ passive ตามนี้ครับ ตัวสุดท้ายครับตัวแสงโคตรโกงเลแมรี่นะครับก็ status ตามนี้ครับ
罪は心の奥底に凝り固まってしまっている。
โมดูลครับ
消し去るには
ผมใส่เป็น
銀の針で心もろとも刺し貫くしかない。
Unbreakable นะครับกับ Bloodbath แล้วก็ Swift Smite นะครับ ไส้ในประมาณนี้ครับ ข้างหลังนะครับ เป็น crit rate ชิ้นหนึ่งแล้วก็เป็น H เป็น crit dam แล้วก็ เอช พี นี่ครับบน เอช พี อ่ะศักยภาพนะครับ อัพเต็มทุก skill ครับ Shell นะครับ ก็เป็น Ember passive ตามนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Time Stone นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ